อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปนะครับผมเกี่ยวกับการยิงหรืออะไรนะครับผม ก็มีคลิปที่จะมาแนะนำแนวคิดนะครับผมส่วนคนที่ชอบ อ่ารังเพลิงสองนิ้วนะครับผม แล้วก็ใช้บนวาล์วขนาดใหญ่กว่าหกหุ่นนะครับผมเพราะว่า บางคนชอบทำแบบแก๊สท้ายนะครับผมแล้วก็ท่อหกหุ่นนะ อ่าท่อ หนึ่งจุดสอง นะครับผมมันไม่สามารถที่จะสวมเข้าท่อกับท่อท่อหนึ่งนิ้วได้นะ ถ้าจะสวมได้คือต้องเจียเยอะๆเลยนะผมเหมือนปืนตัวเก่าของผมนะผมซึ่งซึ่งเจียเยอะมากๆนะ เจียแบบโคตรเยอะเลยนะผมเพื่อจะเอาท่อนิ้วสองสวมเข้าไปข้างในนี้นะผม อ่าครับผมแต่ตอนนี้ผมได้เกิดไอเดียใหม่นะผมเพราะว่ามันเจียเยอะนะผมมันก็ มันทำยากนะผมผมก็เลยมาหาแนวคิดใหม่นะผมในการทำพันท้ายนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าข้างในมันจะ อ่าทำยังไงนะผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของปืนก่อนนะครับผมตัวนี้ก็ อ่าผมใช้ตามนี้เลยนะครับผมท่อตาเสือนะผม เนี่ยผมสองนิ้วนะผมขนาด แปดจุดห้า นะครับผมตามนี้เลยนี่ อ่าครับผม ข้องอสี่หุ่นนะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะครับผมแล้วก็ล็อกลำเป็นหกหุ่นนะครับผม ลัคกี้เฟรมสีแดงนะ ครับผมสายไฟ ข้อหดนะครับผม อ่าแล้วก็บอลวาล์วนะครับผมผมจะใช้หนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วต้องสองอันนะผมปืนของผมจะไม่มีพัดเทปพันนะผม จะไม่มีพัดเทปพันเลยแม้แต่ที่เดียวนะผมยกเว้นลำกล้องนะ อ่าครับผมเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยนะผมกาวทาท่อนะครับ กาวทาท่อนะครับผมถ้าเราทากับพวกท่ออย่างเงี้ยมันจะทำให้เนื้อท่อมันละลายติดกันนะผมถ้าเราเอาพัดเทปมาพันอย่างเงี้ย กาวมันไม่สามารถที่จะละลายแบบ ให้มันมันติดกับพัดเทปได้นะผมมันคนละอย่างกันนะ ผมก็เลยใช้กาวทาท่อเอาติดกับท่อดีกว่าแน่นอนนะผมเลือกใช้กาวร้อนนะครับ จอดขอบขอบด้วยนะผมทั้งในข้างนอกเลย อ่าเพื่อความแน่นหนานะผมส่วนข้างหลังก็ใช้เป็นกาวร้อนนะครับ อ่า ครับผมก็เป็นพันท้ายนะผมแก๊สท้ายเหมือนเดิมนะผมปุ่มกด อ่าปุ่มกดผมไม่ได้หาท่อแบบที่หนานะผมหนากว่า สิบสามจุดห้า มาใส่นะผมเพื่อ ทำการกดแล้วก็มันไม่ค้างนะผม ไม่ค้างนะถ้าเป็นรุ่นเก่าบางทีมันอาจจะค้างนะผมแต่รุ่นนี้ผมรับประกันเลยว่าไม่ค้างแน่นอน อ่าครับผมข้างในก็เหมือนเดิมนะครับผมที่ผมเคยถ่ายให้ดูหลายๆคลิปนะครับผมรายละเอียดก็ประมาณนี้ อ่ามาครับผมเดี๋ยวมาดูพันท้ายกันนะครับว่าพันท้ายจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังกำลังทำลำอยู่นะครับผม กับกล้องนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน อ่าครับผมตัวนี้จะถอดพันท้ายง่ายมากนะผมแล้วก็ผมทำมาแบบว่า เหมือนมีแม่เหล็กหรือมีตัวหนืดๆเลยนะผมก็สามารถทำให้หนืดนะผมนี่ จะหนืดมากนะผมแล้วก็จับดึงออกปุ๊บ อ่ามันก็ไม่ได้หลวมมากนะผมมันก็หนืดนะผมนี่ นี่ครับผมก็สามารถจับยกขึ้นได้เลย ไม่หลุดนะผมแต่มันจะหนืดๆแบบนืดๆยังไงกันไม่รู้นะผม อ่าก็จะดึงออกนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่ มีแก๊สนะผมแล้วก็มีปุ่ม อ่าปุ่มที่ผมทำนะผมคือใช้ดอกโคซอเจาะนะผม แล้วก็ตัดแผ่นกลมๆนะแปะไว้ข้างหลังนะผมเนี่ย แก๊สก็ใช้เป็นเข็มฉีดยานะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูกัน อ่าครับผมบางคนก็ทักมาถามผมนะผมเยอะเลยนะผมว่าแก๊สท้ายแก๊สหน้าแก๊สข้างแก๊สข้างล่างแก๊สข้างบนอะไรกันแล้วแต่นะผมวางกลวยแบบไหนนะผมเราเคยวางแบบไหนแล้วก็ทำแบบนั้นนะครับผม ไม่เกี่ยวกันหรอกครับผมต้องวางกลวยแบบนี้เอาแก๊สไว้ตรงนี้อะไรงี้ บางคนเขาก็วางวางแนวกลวยมาอย่างนี้นะผมบางคนเขาก็วางแนวกลวยไปอย่างนี้นะแล้วแต่เลยนะผมสูตรใครสูตรมัน ส่วนแก๊สเราจะวางไว้ข้างหน้าข้างหลังก็ได้ขอให้รูกลวยนี่อย่าเล็กกว่า ท่อสามหุนนะผมสีเหลืองนะ เพราะว่ามันบางทีอาจจะระบายอากาศไม่ทันนะครับผม อ่าครับผมส่วนข้างในพันท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรนะผมนี่เป็น รูแบบโล่งๆไปเลยนะครับผมนี่ นี่ครับผมประมาณนี้ อ่าครับผมถ้าเป็นปืนตัวเก่าๆของผมมันจะไม่มีปุ่มนะผมตัวเก่ามากๆเลยนะผมรุ่นแรกๆเลย ครับผมคือมันจะไม่มีปุ่มแล้วแล้วมันทำให้กดยากนะครับ อ่าเนี่ยครับผมมันก็จะเป็นแบบบุ๋มเข้าไปเนี่ยนิ้วทิ่มเข้าไปกดยากมากเลยนะผมผมก็เลย หาแนวคิดในการทำปุ่มนะผมผมก็ใช้เศษของนะครับผมที่เหลือใช้นะ นี่ครับผม เศษของที่เหลือใช้เอามาทำปุ่มเอาอะไรก็คิดมั่วซั่วไปนะผม วิธีการใส่ปุ่มก็นี่ครับผมใส่เข้าไป อ่าแล้วเขย่าเขย่านะผมให้มันเข้าที่ มือเดียวไม่ถนัดนะครับผม ผมขออยากสักครู่ มันจะมีล็อกของมันนะผมผมได้ทำเอาล็อกไว้ แบบว่า ยังไงอะถ้ามันไม่ตรงล็อกมันก็จะไม่ลงอะครับผม เดี๋ยวต้องเปิดแฟลชสักครู่นะผมผมมองไม่เห็น อ่าครับผมก็ ประมาณนี้นะเนี่ยถ้ามันไม่ตรงล็อกมันก็จะเบี้ยวๆอย่างนี้นะผมก็ต้องมาหมุน มือเดียวทำลำบากนะครับ อ่าครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะผมนี่ เห็นว่ามันจะปูดออกมาเยอะนะผม เวลากดแล้วก็มันจะ ไม่ค้างนะผม อ่ามาดูท้ายนะผมท้ายตัวนี้ก็สามารถถอดหัวพ่นแก๊สออกมาได้นะผมแล้วก็ อ่าบล็อกนะผมสวมกับ อ่าท่อนิ้วสองนะผมจะดึงออกมานะครับผม อันนี้ผมก็จะใส่ไว้แบบตบเข้าให้แน่นนะผมเพื่อ เพื่อจะไม่ให้มันงอกแงกงอกแงกนะผมอ่าเดี๋ยวผมดึงออกสักครู่นะผมต้องใช้สองมือ อ่านี่ครับผมแล้วก็ให้จับอย่างนี้ นี่ครับผมออกมาแล้วนะครับ อ่านี่ครับผมผมก็ได้ดึงออกมาแล้วนะผมสำหรับตัวนี้ ปึ๊บอ่า ครับผมอันนี้มันก็จะเป็นแบบโล่งๆนะผมนี่ ครับผมโล่งๆเลยเป็นวาล์วหนึ่งนิ้วเดิมๆเลยนะผมไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมาย ก็มีตัวนี้นะผมเพิ่มออกมานะผมที่ผมได้ทำเอาไว้นะนี่ ครับผมหัวพ่นแก๊สนะผมก็ได้ ต่อเข้ากันถาวรเลยนะผมกับตัวนี้นะเพราะว่า ผมได้ตั้งระยะไว้พอดีแล้วนะผมนี่ ก็ใช้เป็นเข็มฉีดยานะผมแล้วก็ท่อขนาด สี่หุนนะผมแล้วก็หกหุนนะอันนี้หกหุนแล้วก็หกหุนอีกทีนะผมนี่ อ่าแล้วอันนี้ก็เป็นท่อสามหุนสีเหลืองนะผมแล้วท่อสองหุนสีเทานะผม แล้วก็พันก็เทปนะแล้วก็อันนี้เป็นปลอกของเข็มฉีดยานะผม ก็จะประมาณนี้นะผมก็จะสวมเข้ากับตรงนี้ได้ง่ายมาก นี่ครับผมที่ทำยากนี่คือผมคิดไอ้วิธีสวมเข้าตรงนี้นะ คิดโคตรนานเลยนะผมกว่าจะได้นะ นี่ครับผมก็ดึงออกง่ายนะผมฝืดๆหนืดๆกำลังดีนะ นี่ผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์อะไรมาดูนะครับผมขัดโคตรเรียบเลย อ่าครับผมบางคนเขาว่าหาแนวคิดอยู่นะผมผมก็ไม่ได้มาสอนหรืออะไรนะผมมาบอกแนวคิดเฉยๆนะสำหรับคนที่ชอบใช้วาล์วหนึ่งนิ้วนะผมแล้วก็ชอบแก๊สท้ายนะ โดยการที่เอาท่อนิ้วสองมาสวมเข้านะผมก็สามารถถอดออกมาเพราะว่าบางคนจูนอากาศนะผมมัน ไม่เข้าที่หรืออะไรเราได้ไม่ต้องทิ้งเป็นทั้งชุดนะผมเราก็ทิ้งแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะผม อ่าครับผมวิธีการประกอบนะผมก็ ง่ายๆนะครับผมจับปืนคว่ำลงเดี๋ยวผมปิดวาล์วกัน อ่าครับผมจับปืนคว่ำลงนะครับผม นี่แล้วก็เอาตัวนี้ใส่นะผมแล้วก็ต่อเข้าไปให้สุดนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะผม นี่ต่อเข้าไปเลยนะผมให้มันสุดเข้านี่เลยนะผมเนี่ย อ่าครับผมก็จะแน่นมากนะแน่นโดยการที่มีมีการขยับเลยนี่ ครับผมไม่มีการขยับเลย แน่นมากๆนะผม แล้วก็เอา นี่ครับผมหัวพ่นแก๊สพร้อมเข็มฉีดยาใส่เข้าไปเลยนะผม เข็มฉีดยาเบอร์ยี่สิบสี่นะผม สวมเข้าไปเลยปึ๊บ อ้าว อ่าครับผมนี่ อ่าครับผมพอสวมเข้าไปแล้วก็ อ่าครับผมเอามาท้ายทิ่มๆลงนะผมแล้วปุ่มมันหลุดนะผมก็ใส่สวมเข้าไปเลย นี่ครับผม มันก็จะเข้าสุดชนกันพอดีนะครับ ส่วนปุ่มนะผมนี่มันก็จะอยู่ประมาณพอดีนะแน่นๆเลยนะผมปุ่ม ปุ่มจะแน่นๆพอดีเลยนะผมจะไม่หลวมมากเพราะว่าเวลาเราถือแล้วเราวิ่งเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะผมผมก็เล่นทำแบบแน่นๆพอดีนะครับ มาเดี๋ยวจะมาลอง อ่าผมก็ไม่มีคลิปที่ยิงเป้านะผมเสียงดังคือแล้วเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะผมว่ามันติด ทุกนัดหรือเปล่านะครับผม อ่าครับผมก็ลองเปิดวาล์วนะผมทั้งคู่ ครับผมกดแก๊สเดี๋ยว นี่ครับผมกดแก๊ส กดประมาณนี้นะผมเพื่อปิดวาล์วหน้าเปิดวาล์วหน้าปิดวาล์วหลังแล้วกดยิงดู อ่าครับผมนี่ครับเสียงโคตรดังเลยครับ อ่ากด อ่าปิดนะครับผม นี่เห็นไหม ครับผม อ่าที่กดหลายทีนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ปิดวาล์วหน้านะผม มันทำให้แก๊สไหลออกนะจริงๆมันกดอย่างนี้แล้วก็ปิด ครับผมลองดู ปิดนะครับผมแล้วกด นี่ครับ แต่ที่จริงกดทีเดียวก็ติดนะผม ถ้าเราปิดวาล์วหน้าวาล์วหลังนะ สักครู่นะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับแนวคิดใหม่ในการทำบันท้ายนะผมสำหรับแก๊สท้ายวาล์วหนึ่งนิ้วนะผม ถ้าชอบนะผม ผึ้งมาครับผม ก็เลยตบผึ้งนะอ่าครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมมีอะไรก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ ผมยินดีนะผมยินดีที่ได้คำปรึกษาและตอบ อ่าทุกปัญหานะผม ไม่ว่าจะปืนยิงไม่ติดหรือปืนยิงไม่ค่อยแรงหรืออะไรนะผม เกี่ยวกับการทำหัวพ่นแก๊สนะผมก็ ยินดีนะผมที่จะทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะ อ่าผมมีทั้ง ไอ ดี ไลน์ และ Facebook นะครับผมเอาไว้ใต้คลิปนะครับผมก็สามารถ กดเข้าไปได้นะผมถ้าติดตามทาง Facebook ก็จะมี ผลงานของผมนะผมอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะผมส่วนใน ไลน์ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะผมว่า ตรงไหนทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะผมมีเพียงแค่เพียงแค่เท่านี้นะผมก็ไม่ได้ยิงให้ดูนะเพราะว่า มันมืดแล้วนะผมนะผมก็จะมาทำเป็นไอ้มาทำทำกล้องสิบสองมิลต่อนะผมนี่ อ่าครับผมก็ ประมาณนี้นะผมเหล็กมันก็เป็นเหล็กที่บางนะครับ อ่ามันก็ไม่ได้กลมบล็อกนะผมเป็นวงรีวงอะไรของมันนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะผมก็ต้องมานั่งทำอีก อ่าครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอจากลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ